ตาเอ๋ เข้าบ้านกันดีกว่า ล็อกบ้านดีที่สุดในโลก อย่าเดินหลายคลื่นหาย เดินไปหลังบ้านคลื่นมันเลยหายไง เน็ตหมุนติ้วติ้วทำไงอะ เน็ตมาหรือยัง ล็อกอะไรนะ ล็อกจนเน็ตเข้าไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ ล็อกบ้านแน่นจนเน็ตเข้ามาไม่ได้แล้ว น้องหมี เราอ่านเม้นต์น่ารักทุกคนเป็นห่วงน้อง สบายมากครับ การล็อกบ้านการปิดประตูบ้านคือเรื่อง ของผมในทุกวัน สักพักผมก็จะไปออกกำลังกายแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่ ไหนมีอะไรจะเล่าให้ฟัง มารอฟังเล่าอยู่นะ ไม่มีแล้วครับแม่ ก้อนคำไม่อยู่ ขอบคุณครับพี่แจ๊บ ตกลงว่าเน็ตมันค้างหรือเปล่าเนี่ย รูปวิ่งอยู่ไหนก่อน นี่ไง จักรยาน แต่กางเกงไปพาดอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย นี่คือนักวิ่งจริงๆครับ ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่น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 ซ้ายปั่นขวาปั่น ปั่นถึงเช้า no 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 เจอ ขอให้ เจอ เสื้อเราเรืองแสง เล่นเสื้อเรืองแสงกันดีกว่า ไม่เห็นเรืองแสงเลย ตาลายที่แปลว่าลายตาหรือเปล่า เป็นการไลฟ์สดที่คนแก่เวียนหัวมาก อาบน้ำหรือยัง ยังไม่อาบครับ เมาแล้วทุกคนไป กิน อะไรมาถึงเมาเนี่ย เลเซอร์คืออะไรอะ แมงกะพรุนยังสบายดีอยู่แต่ปิดไฟไว้แล้ว ที่จริงผมข้างหน้าเรากันออกแล้วนะ ขอบคุณครับพี่แจ๊บ อย่าเผลอสปอยหนัง เน็ตกระตุกหรือเปล่า ขอบคุณด้วยครับพี่กะ ขอบคุณคำอวยพรเมื่อวานนะ เนี่ยน้องต้นไม้ มาเชียงใหม่ไหม ไม่ได้ไปครับ ต้องอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวคนแก่เวียนหัว เตือนลาพี่ปานะครับ กำลังคลุมป้าโต๊ะสนุกแบบผืนเดียวกัน ในโลกให้ปายรอแป๊บใกล้เสร็จ โอ้ กดหัวใจให้แสนดวง นับถอยหลังเจอกันขอนแก่น พรุ่งนี้เจอกันนะครับสำหรับงานมีตติ้ง ป้ามะ มาแจกความคิดถึงให้กับทุกคนเฉยๆ อยาก จะ ปายไม่เคยดื้อกับใครนะ ปายเป็นคนดีที่สุด ทำไมน้องผมไม่ขึ้น น้องไม่อยากมีผมหรือเปล่า ขอบคุณช้างด้วยนะครับ มีช้างมีม้าให้น้องข้าขี่ งงอ่ะ ปลายังอยู่ คนดีของแม่สวัสดีครับแม่กฐิน ต้องแช่น้ำก่อน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอ้ยมาเลยก่อนเลย ไปต้องทำอะไรนะ อ๋อ ที่กางเต็นท์ทำรอ ห้องน็อกดาวน์เราเฉยๆครับที่จริงปายไปสั่ง บ้านน็อกดาวน์แล้วแต่มันได้กุมภาหนู
วันใดผิดหวังฉันจะบอกกับฉันว่าฉันสำคัญ
ผมสีแดง
แม้ในวันนั้นใครอาจจะมองไม่เห็นมัน ฉันคือผู้ให้ฉันคือผู้ให้ ฉันคือผู้ให้ฉันให้เดินต่อไป สุดท้ายใครช่วยฉันได้
มีอายุอะไรนะ คนมีอายุเวลาเข้ามาดูไปก็หายเหงายิ้มตลอดเลย สวัสดีครับ ปอปลาตากลมปอปลายตา ตาโหด
สุดท้ายใครช่วยฉันได้
มาดูไปจบเลยดีกว่า รูปชุดนักศึกษาที่ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา รูปใส่ชุดคุยที่ตอนไปถ่ายไม่ได้ใส่ชุดคุย หนึ่งความภาคภูมิใจเรียน4 ปี เอนับตัวได้เลยนะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ตัว เรียนไป130หน่วยกิตมีเออยู่6ตัว วันที่1อะไรนะ วันที่1มาห้วยไร่ไหม น่าจะแวบเว็บแวมแวม ต้องรอดูก่อนว่าจะไปไหม ถ้าไปก็ เดี๋ยวเจอ
แม้ความจริงจะโหดร้าย
ไม่อันเป็นหน่วยกิตเบื้องต้นไงของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่เราต้องเรียนแต่ตอนจบฝึกวิชาชีพได้เออยู่อะ ที่จริง มันตกอ่ะที่มันตกมันไม่ได้ที่พวกมันได้ C บวกมันได้ดี ครอบครัวศึกษาเนี่ยได้ดี ได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่ามันไปเรียนเป็น GE ข้างนอกไง เพราะว่าเราต้องเก็บ GE ด้วย ที่ไปเรียนกับคนต่างคณะ เราก็ ตอนเข้าไปปีหนึ่งเพื่อนก็ไม่ได้เรียนสาขาเดียวกัน มาขามมาสวัสดีครับพี่ขาม เน้นจบไม่เน้นเกรดใช่เราเป็นเด็กกิจกรรม มีดีอ่ะครอบครัวศึกษา ดีบวกอ่ะ สถาปัตย์ คอมพิวเตอร์และโปรแกรมแอสเซมเบอร์ ปายเป็นอาสาเกษตรอินทรีย์ที่ อ๋อได้ครับ แต่มีวิชาที่ภูมิใจ วิชาซ่อมบำรุงและเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้เอ เรียนทุกวัน8 โมงเช้า ดีคือเด็กดี อันไหนที่เป็น GE เราได้เกือบตกอ่ะ เนี่ยขนาด ไมโครโปรเซสเซอร์ความมั่นคงของเครือข่าย โครงงานคอมพิวเตอร์ หัวข้อพิเศษเกี่ยวกับวิทยากรคอมพิวเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โลกาภิวัตน์ เทคโนโลยี ชีวิตและประจำวัน แคลคูลัส นี่แคลคูลัสได้ดีบวก G คือกูด ใช่ใช่ใช่ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิทยุคณิต วิทยุคณิตนี่ ฟุกได้ซีคนเดียว กฎหมายและจรรยาบรรณ เขียนโปรแกรมเบื้องต้นระบบปฏิบัติการ ดิจิทัลเบื้องต้น แคลคูลัสนั้นได้เจออะ เรียนอยู่ตึกคณิตมัน เกรดเฉลี่ยรวมไม่บอกหรอครับ ผมเป็นเด็กวิทยาการคอมพิวเตอร์ ภาษาซี ภาษาซีน่าจะได้สี่หรือเปล่า พวกเขียนภาษาพวกวนลูปอะ true or false อะ เรียนจนหัวจะแตก งวดนี้ออกอะไรไม่ออกแล้ว
ไม่ได้ใจ
พี่ดวงคิดถึงต่อไปคิดถึงครับ สวัสดีครับ
ที่เดินออกมา
อ่านเม้นผมหน่อยเป็นของขวัญวันเกิด Happy birthday to you
ให้เธอ
ปริญญาน่าจะได้รับประมาณปีนี้ปีหน้า น่าจะได้รับประมาณปีหน้า ไม่ก็หน้าหน้า
เกินจะเคลียร์ไว้
มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
แค่อยากออก
ฟองคิดถึงพี่ปายด้วยสวัสดีครับ
หายใจ
น้องเรียนวิทยาการคอมเหมือนกัน2 ปีแล้ว
แค่ต้อง
ใช่แต่เรียนคอมมันต้องเรียนปฏิบัติเนี่ย
เพียงอยาก
เด็กคอมได้ดีอ่ะ
เวลาที่เป็นทุกข์ใจ
6,200กับตอนตี 4โอตีเที่ยงคืนนะจะตี 1ต่อปริญญาโท ยังไม่รู้ว่าจะต่อหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูก่อน รหัส57ครับ ไม่ใช่รหัส58 57.11.3 เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์
ฉันจะกลับมา
สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สมัยผู้นำเชียร์มทบ 57.11.3 เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี แม่หนุกนะ เคไม่หมายถึงจบรุ่น57 57กับ58ไงเราเรียน แต่เราเรียนรุ่น57ไม่ได้ใบเลขนะ ฝันดีนะครับทุกคน ไม่ได้มาบอกคุณนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ถูก See you again tomorrow. I am ป๊ายปายโอริโอ้ Thank you for you สำหรับของขวัญทุกๆของขวั มาทักทายติ๊กต็อกเฉย